ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ 20 มกราคม 2569 ที่ต้องบอกเลยว่าเกมแตกเสียศูนย์ล่าสุดเขมรสิ้นท่าครับฮุนเซนตายคารังจีนแทบจะไม่เผาเลยรวมไปถึงยังมีเวียดนามและก็อินโดนีเซียครับที่หลั่งไหลออกจากสแกมเมอร์ของเขมรเองพร้อมกับเขมรก็ยังมีการออกมาโวยวายไทยเราครับที่จัดหนักจัดเต็มเปลี่ยนชื่อทั้งถนนรวมไปถึงมีการขอขมาลาโทษไทยเราด้วยว่าจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ยุ่งอีกแล้วกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนโอ้โหกลายเป็นตอนนี้ฮุนเซนยอมทุกอย่างยอมทุกประการเนื่องจากโดนกดดันอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นชาติมหาอำนาจครับหรือว่าชาติอาเซียนอื่นๆซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ายังไว้ใจไม่ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่แนวชายแดนเนี่ยเราต้องอัปเดตกันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ต่างๆของเขมรหรือแม้แต่การปรับกำลังครับปรับปรุงที่มั่นต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคลิปออกมาทุกวันเลยซึ่งล่าสุดครับเขมรก็ปากอย่างทำอย่างเหมือนเดิมก็คือกัมพูชาเนี่ยยังมีการเติมทหารครับเร่งสร้างบังเกอร์อย่างต่อเนื่องเหมือนกับยังคงไม่ยอมง่ายๆนะครับเพราะดูเหมือนมีทั้งภาพและก็คลิปออกมาครับทหารเขมรเนี่ยมีการขนเหล็กเส้นใหญ่เตรียมที่จะสร้างทำบังเกอร์แล้วก็ตรวจพบว่าทหารกัมพูชาครับยังเติมกำลังเข้าไปในพื้นที่แนวหน้าอย่างต่อเนื่องและก็ยังมีการขุดเจาะดินสร้างบังเกอร์เร่งสร้างถนนส่งกำลังบำรุงโดยเริ่มต้นกันที่แนวหน้าก่อนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยการส่งกำลังพลครับก็เหมือนจะขึ้นไปแทนประจำการชุดเดิมเพราะมีการเดินลาดตระเวนครับพร้อมกับอาวุธประจำกายและก็ขนเสบียงทั้งหม้อหุงข้าวข้าวสารที่แบกไว้เต็มบ่าซึ่งก็ยังรวมถึงมีการนำรถบรรทุกเนี่ยเข้ามาซ่อมแซมสร้างถนนด้วยนะครับในบริเวณใต้สะพานใจจุมเนี้ยหลังจากที่เราเนี่ยทำลายสะพานไปเขมรก็นำดินเนี่ยมาถมกั้นทางน้ำไปเลยเพื่อที่จะใช้ให้รถวิ่งส่งกำลังบำรุงส่งเสบียงไปชั่วคราวก่อนแต่ว่าฝั่งไทยเราครับก็ไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันเราก็เห็นเขมรว่าเฮ้ยมันเสริมกำลังแบบนี้มันมีการปรับปรุงฐานที่มั่นแบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเหล็กเส้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นในภาพก็จะรู้นะครับว่าเหล็กเส้นใหญ่มากๆก็เลยทำให้กลาโหมไทยเราครับได้มีการออก5มาตรการใหญ่เนี่ยรองรับก็คือ1คงกำลังทหารในพื้นที่ดูแลไว้อย่างน้อย1ปีครับก็คือกำลังทหารที่เฝ้าบริเวณแนวเขตชายแดน2ก็คือในระหว่างนี้เนี่ยเราจะมีการเร่งสร้างรั้วถาวรพร้อมกับมีถนนลาดตระเวนเนี่ยอยู่เลียบริมรั้วเลยข้อที่3ก็คือเราจะสร้างรั้วอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับอันที่4ก็คือสร้างหมู่บ้านความมั่นคงตามแนวชายแดนครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านทหารผ่านศึกแล้วก็เจรจากับกรมอุทยานว่าเราจะเปิดหมู่บ้านในตรงนี้ได้ไหมและก็อีกข้อหนึ่งเราจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับอย่างเช่นเนิน350ปราสาทตาควายช่องอานม้าที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งปรับพื้นที่อยู่ก็จะมีภาพออกมาเหมือนกันนะครับกับช่องอานม้านะเราก็ได้วางพระพุทธรูปครับแทนเทวรูปของเขมรที่เราทำลายลงไปต้องเอาออกจากแผ่นดินไทยของเราครับจริงๆก็ไม่ใช่เทวรูปนะครับแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของเขมรแหละที่สร้างขึ้นมาเป็นหน่วยใดหน่วยหนึ่งที่มายึดช่องอานม้าเอาไว้เราก็ต้องเอานำออกไปก่อนแล้วเอาพระพุทธรูปเนี่ยขึ้นมาตั้งสง่าไว้แทนรวมไปถึงพื้นที่เนิน350เนี่ยก็กำลังหล่อพระพุทธรูปเช่นเดียวกันแต่อีกหนึ่งจุดครับที่ต้องพูดถึงกันเลยก็คือบ้านหนองจาน ล่าสุดครับเรื่องใหญ่เนี่ยที่ทำเขมรโวยวายออกมาก็คือฝั่งของไทยเรามีการตั้งชื่อ3แยกใหม่ก็เป็นชื่อ3แยกเอี่ยมสะอาดครับเพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์ให้แก่จ่าสิบเอกพรศักดิ์เอี่ยมสะอาดที่สละชีวิตเป็นรายแรกในสมรภูมิบ้านหนองจานซึ่งก็เป็น3แยกที่มีความหมายเลยทางพี่น้องชาวไทยเราเนี่ยก็มีเจตนาครับเพื่อรำลึกความกล้าหาญและก็ความเสียสละของการปฏิบัติหน้าที่ในจุดยุทธศาสตร์บ้านหนองจานที่ยากเหลือเกินที่เราจะยึดคืนกลับมาได้เนี่ยโอ้โหในรอบ 40-50 ปีกันเลยนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนของไทยเราครับแต่ยังมีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับฮุนเซนแบบจังๆก็คือมีรายงานออกมานะครับเป็นรายงานแบบสะพัดเลยนะว่าขณะนี้ครับมีความพยายามจากฝั่งของเขมรเองในการส่งสัญญาณมายังผู้ใหญ่ในกองทัพของฝ่ายไทยเราซึ่งจะผ่านทางพลเอกเตียบันครับอดีตรองนายกและก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของฝั่งเขมรเองซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางกองทัพไทยเรามาอย่างยาวนานเหมือนกันแล้วการส่งสารครั้งนี้เนี่ยก็มีความหมายบอกว่าให้เชื่อใจของเขมรนะครับว่าจะไม่ทำอีกแล้วจะยึดตามที่ตกลงเจรจากันไว้อันนี้คือคำพูดของฮุนเซนที่ส่งผ่านมายังเตียบันนะครับซึ่งถามว่าเราเชื่อไหมตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงของไทยเราเนี่ยก็ได้ตรวจสอบยืนยันแล้วว่าเป็นเสียงของพลเอกเตียบันตัวจริงไม่ใช่การใช้ AI เลียนแบบเสียงแต่อย่างใดครับแต่เราก็ไม่มีการไว้ใจนะแม้ว่าเขมรจะมีการส่งสัญญาณเชิงบวกก็ตามเราเนี่ยก็ยังคงมีท่าทีนะแบ่งรับแบ่งสู้ก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะฮุนเซนเนี่ยอาจจะใช้ช่องทางนี้ครับลดความหวาดระแวงของไทยเราก็ได้เนื่องจากตอนนี้ไทยเราก็จัดหนักเหมือนกันนะครับมีการเตรียมพร้อมรับมือหากเกิดการปะทะรอบที่3แล้วที่มั่นของเราเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมมากๆเพราะมันมีบังเกอร์ของเขมรที่แข็งแรงอยู่แล้วมีคูเลตที่เขมรขุดเอาไว้อยู่แล้วซึ่งถึงแม้ว่าคำพูดของฮุนเซนจะดูอ่อนลงก็ตามครับแต่ว่าในทางปฏิบัติอย่างที่ผมรายงานไปยังคงเร่งสร้างบังเกอร์ยังคงผลัดเปลี่ยนกำลังลาดตระเวนแบบเข้มงวดเหมือนเดิมหรือแม้แต่ในทางการทูตแล้วก็ทางการข่าวสารเนี่ยฮุนเซนก็ยังใช้เหมือนเดิมไม่มีการลดทอนลงแต่อย่างใดแต่ปากก็มาบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วยอมแล้วจะยึดตามเจรจาที่ตกลงกันเอาไว้แบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อและก็อาจจะไม่มีใครเชื่อก็ได้กับเขมรซึ่งก็เหมือนเป็นการสอดคล้องกันนะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าชาติอาเซียนล้อมเขมรไว้หมดเพราะล่าสุดเนี่ยทางฝั่งจีนเองครับก็ออกโรงเตือนกัมพูชานะว่าพลเมืองของพวกเขาเนี่ยสูญหายเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์และก็อาจจะกระทบกับสัมพันธ์ของทั้งสองชาติก็ได้เพราะรายงานล่าสุดออกมาครับสถานทูตจีนในกัมพูชาเนี่ยออกเผยแพร่แถลงการผ่าน WeChat เลยว่ามีชาวจีนจำนวนหนึ่งครับซึ่งถูกล่อลวงไปยังแหล่งต้มตุ๋นทางไซเบอร์และก็หายตัวไปโดยถือเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเขมรกับจีนเป็นอย่างมากและก็มีการเรียกร้องให้กัมพูชาครับเพิ่มความเข้มงวดในการปราบปรามอุตสาหกรรมผิดกฎหมายดังกล่าวซึ่งก็มีข้อมูลจากสหประชาชาติหรือว่า UN ครับระบุว่าตัวเลขจากการจ้างงานในอุตสาหกรรมผิดกฎหมายนี้เนี่ยมีอย่างน้อย 100,000 คนเลยครับซึ่งกลุ่มเดิมก็คือกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติเน้นเป้าหมายไปที่กลุ่ม คนจีนเป็นหลักเลยโดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับชาวจีนหลายสิบคนเนี่ยก็มีการรวมตัวกันอยู่หน้าสถานทูตจีนในกรุงพนมเปญและก็ต่อแถวยาวเลยครับเพื่อรอความช่วยเหลือในการเดินทางกลับบ้านหลังจากนิคมสแกมเมอร์เนี่ยโอ้โหปิดตัวหลายแห่งเลยนะเพราะว่าเหมือนเขาจะกดดันฮุนเซนด้วยแล้วเหตุการณ์ที่คล้ายกันหนักกว่านั้นครับก็คือสถานทูตอินโดนีเซียในเขมรเองตอนนี้ครับชาวอินโดนีเซียจำนวนมากเนี่ยก็ยืนรอหน้าสถานทูตเช่นเดียวกันเพื่อที่จะรอกลับบ้านและขอความช่วยเหลือเนื่องจากถูกหลอกมายังเขมรซึ่งไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับยังมีเวียดนามอีกนะที่เป็นแหล่งสแกมเมอร์ในกัมพูชาครับก็ได้มีการหนีออกมาจำนวนมากเพื่อที่จะเข้าเวียดนามครับหลังจากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เฉินจื้อครับลูกน้องฮุนเซนเนี่ยมือขวาฮุนเซนถูกจับได้โดยมันก็จะกลายเป็นการล้อมฮุนเซนแบบตายคารังจริงๆเพราะทั้งจีนทั้งอาเซียนเนี่ยอินโดเวียดนามรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับเขมรนะครับที่หลอกลวงคนในชาติเขาและที่สำคัญไปกว่านั้นครับในช่วงที่รบกันเนี่ยหลายชาติเลยที่ผมพูดมาก็เชียร์ไทยแบบเป็นกิจจลักษณะเลยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียที่บอกว่าให้ทำลายประเทศที่ฉ้อโกงเนี่ยให้ย่อยยับไปเลยก็ไม่แปลกใจเลยที่ฮุนเซนเนี่ยจะยอมแบบโอ้โหขอเจรจาไทยเรานะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงจริงใจหรือไม่จริงใจแต่ที่แน่การส่งสารออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเจ็บช้ำพอตัวเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นทางการรบตามแนวชายแดนหลายต่อหลายพื้นที่ที่ยึดได้มาเป็น10ปี20ปีสุดท้ายไทยเรากลับมายึดคืนก็จบเหกันเลยกับที่ทำมา10ปี20ปีของฮุนเซนเองบวกกับกระแสสแกมเมอร์เนี่ยที่เราตีแตกไปแล้วทั้งบ่อนคาสิโนเอยฐานสแกมเมอร์ต่างๆมันก็กลายเป็นว่าฮุนเซนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ได้ซึ่งก็มีข่าวลือสะพัดออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้อาจจะป่วยแบบเครียดไมเกรนขึ้นหรือเปล่าก็ยังมีคลิปนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยมีการยืนเหม่อลอยด้วยสงสัยคิดหนักและก็คิดไม่ออกณปัจจุบันตอนนี้คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็คงยังไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะมีการพูดดีจะมีการอยากเปิดด่านก็ตามครับแต่เราก็ห้ามไว้ใจและก็ห้ามเชื่อใจโดยเด็ดขาดเพราะเขมรทำอะไรก็ได้อย่างวัดแก้วเอ่ยปราสาทเขาพระวิหารตอนนี้มันก็ยังตึงกำลังแบบแน่นเหมือนเดิมซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับว่าปฏิกิริยาความเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นอย่างไรกับฝั่งของเขมรเองเราก็จับตากันทุกย่างก้าวเลยเพราะเราอยู่จุดสูงคมมากกว่าและก็สังเกตการได้ลึกเข้าไปในกัมพูชามากกว่าคงต้องรออัปเดตติดตามกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย